ทุกคนทุกคนทุกคนสบายดีสบายได้เด้อทุกคน หลังจากเฮาแล้วเวียกเฮาเนาะหลังจากเฮาเกี่ยเป็ดแล้วก็เกี่ยไก่ เกี่ยน้องหมาน้องแมวเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ว่างจักหน่อยหนึ่งทุกคน แล้วก็ว่างจักหน่อยหนึ่งทุกคนมาเบิ่งอันนี้กับสาวน้อย หลังจากตอนแรกเนาะทุกคนเฮาว่างจากเวียก หลังจากเฮาเกี่ยเป็ดเกี่ยไก่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาแยกอันนี้เด้อทุกคนเด้อไม้ประดับเฮาเพราะว่าเฮาบ่ได้ดูแลมันมาหลายเดือนแล้วทุกคน มันเริ่มมันเริ่มอ่าขยายออกแล้วทีนี้มันมันเบียดกันเนาะทุกคนเนาะอันใดบ่ได้หายใจมันก็เหลียง นี่คือตัวนี้มันเริ่มตายแล้วทุกคน แล้วมีอีกหลายๆตัวคืออันนี้คือกัน ว่านหางจระเข้คือกัน มันทีหลายทุกคนมันเริ่มเหลืองละเพราะว่าอันใบอันนี้เนาะ ต้นกฤษณานี่เพิ่น ใบ ใบเพิ่นปกเนาะ อันนี้ก็ขยายออกมาแล้ว และอันนี้ก็ เริ่มแบบอ่อนแรงแล้วทุกคนอ่อนๆละแล้วเราก็สิได้ ผสมดินแล้วทุกคนเด้อ ผสมดิน เพราะว่า ต้องผสมเนาะเพราะว่าเราบ่มีดิน มันก็ลำบากหน่อยหนึ่งเด้อสำหรับผู้ใดบ่มีดินทุกคน มันต้องได้ผสมขี้ไก่ขี้เป็ดขี้หมู ขี้งัวผสมใส่กัน นี่ทุกคน มันเริ่มแตกหน่อออกละ เดี๋ยวเรามาผสมดินนำกันเลยเนาะทุกคน ทุกคนเราดึงออกมาก่อนเด้อทุกคนเด้อ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ดินมันยังอยู่เราก็เอาไปผสมกันก่อนเนาะแล้วเราก็ใส่ถุงใหม่ แยกออก มันเป็นนอน แล้วอันมันหายใจบ่ได้มันก็เริ่มเหลืองละ มีหลายต้นอยู่ด้วยนี่นะ ทุกคน ก็แต่สงสารมันอยู่ได้เพราะว่ามันนั่น มันหายใจบ่ได้เลยเนาะ <laughs> อันนี้ได้มาเบียดมันทุกคน อันนี้ได้มาเบียดมัน จนได้มาเบียดมันเนาะ ขึ้นมา เดี๋ยวห้องง่ายเบิ่งตัวนั้นก่อน แสดงว่าต้นอันนี้นะทุกคน ไม้ประดับตัวนี้มันเริ่มเบียดออกมาแล้ว เราก็จะเอาง่ายตัวนี้ออกมา ยับไปทีละน้อยทุกคน ระวังอันนี้มันอันนั้นมันแทงมันแหลมขนาดเลยเด้ มันบ่มีบอลหายใจเลยทุกคน มันแย่กันเลย มันแออัด โอ้ย แออัดเอาเถอะเอาวะ เส้นเฮาเฮ็ดบ่แล้วมื้อนี้เฮามื้ออื่นเฮาก็สิมาต่อได้ทุกคนเพราะว่าหยัง รู้สึกว่าอันนี้ของสาวน้อยนี่มันกรอบละ กระถาง มันกรอบละ ได้หม่องประมาณสามปี ลูกสาวอีแม่ก็มาซอยอีแม่ดีดี อันนี้สาวน้อยก็สิเปลี่ยนค่ะ ไปซอกหากระถางมาใส่ เพราะว่านะทุกคนมาเบิ่งนำกัน ทุกคนมันเบียดกันเถอะว่า มันเบียดกันแล้วต้นอันต้นตัวนี้ก็ก็เบียดมันเนาะแล้วก็อันนี้ก็เบียดมัน แล้วมันก็กลายเป็นแบบ สิตายแล้วบ่ตายแล้วนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ โอ้ยเพิ่นลูกสาวเพิ่นก็มาซอยดีดี นะโอ้ย เดี๋ยวจะแบ่ง แบ่งแล้วก็ใส่อีกกระถางหนึ่งนะทุกคน เพิ่นก็ผู้ซอยเฮาดีๆได้เพิ่นนะ ยังมีอีกเด้อทุกคน เพราะว่าเห็นอยู่หม่องนี้ โอ้ย ทุกคน ได้มาละ เดี๋ยวเราซองมืออีกกันว่ายังบ่ ยังอยู่ทุกคน ยังอยู่ ก็จะประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกถุงนะเดี๋ยวไปฟังข้างนี้อีกก่อนว่ายังบ่ แต่ว่าสิได้เอาอัน ต้นมันว่านหองจระ ต้นมันห่างจระเข้เนาะออกมาเพราะมัน มันเบียดกันโพดมันต้นน้อยๆมันบ่ได้หายใจแล้วไปที่นี่ มันบ่โตเลยทุกคน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาอีกก่อน นี่ ได้ละ นี่ทุกคน อันนี้ก็ดิน ดินลงบนละ ดินอ่าแบบมันออกไปบนละ สิบ่ได้หากระถางมาใส่ใหม่บ่ น่าจะเบิดเลยแหละเนาะแต่ว่ายังนี่ยังวันห่างจระเข้ด้วยทุกคน มันตีบกันหลายพวก ตีบกันหลายเหลืออันน้อยๆน้อยๆ อันนี้เนาะเพิ่นจะกกใหญ่แล้วเวลาเพิ่นเบียดหมูเนาะจนหมูหายใจบ่ได้แล้วหมูก็เข้าใกล้บ่ได้ได้ทุกคนมันเป็นหนาม ใบเพิ่นนี่เป็นหนามเลยนี่เห็นบ่แหลมแหลม อันนี้คือกัน เบียดหมูก็โอ้ยจนหมูหายใจบ่ได้อันนี้ก็ได้ นี่นะ เบียดหมูเอาที่เอาว่า น่าจะเบิดแล้วจะเบิดเนาะ สุดท้ายสิได้ย้ายมันมันพลิกกัน สุดท้ายสิได้ย้ายเข้ามาใส่พริกก่อนกลางๆเลย เขาสิแยกปลูกใส่ถุงคือเก่าเนาะทุกคนเพราะว่าจนกว่าเขาสิได้กระถางเนาะ จนกว่าเขาสิมีเงินซื้อกระถางนะทุกคน จนกว่าเขาสิมีเงินซื้อกระถางเขาสิปลูกใส่ถุงคือเก่า เพราะว่ามันต้องใส่กระถางทุกคนแต่ว่าเขาบ่มีเงินซื้อกระถางเนาะ เขาสิอ่ะใส่ ถุงดำคือเก่าเด้อทุกคนแยกแยก ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราไปหาดินก่อนนะปะตุ้ย โอ้หอบหืดเลย สำหรับทุกคนที่ว่าบ่ทันมีดินเนาะทุกคนเนาะ เขาสามารถผสมได้เด้อทุกคนนะหรือว่าไปเก็บเอาดินที่ว่า เพิ่นอ่ะ ขุดปลูกผักเนาะทุกคน เราได้มาถุงน้อยถุงหนึ่งขี้ดินทันได้ถูกเถื่อทุกคน แล้วก็ ขี้งัวถังหนึ่ง ทุกคนเอามาเก็บขี้ดินกัน
มึงโหดแล้วไหมเนาะผักบุ้ง
ฮะ
มึงโหดหรอผักบุ้ง
บ่บ่บ่
มึงใส่มาโหดกันน่ะ
ก็เจ้าของโพสต์เมื่อวานนี้บ่แม่นวะ
โอ้ โอ้โหดอันนี้มันตั้งอันนั้นเนาะ คือก่อนน้ำกอกได้โหดน่ะ
โอ้น้ำบาดาลวะ
น้ำ อืม
มันอยู่โดดเนาะ ทุกคน เอามาเก็บเอาดินอันนี้เอาไปทุบเอา คนเฮามาเอาขี้ดินนะเนาะเฮามาเก็บเอาอยู่ข้างหนาน นานพักเพิ่นได้ทุกคน มองเพิ่นบ่ได้ใส่เนาะ
กูเห็นผักซีมึงออกกูก็ไปซื้อ
<laughs> ทุกคนเราได้ดินมาแล้วเราก็สิ ทุบก่อนเด้อทุกคนทุบแล้วเอาหญ้าออก นี่ถ่านมุนเนาะทุกคนเนาะถ่านขี้เถ้ามุนแล้วเราก็สิมาผสมกับดิน ทุบขี้ดินก่อนเด้อทุกคนเด้อ
มันต้นห้องผัวกูวากวากว่ามันห้อง
เปลี่ยนอันมาทุบ เอาค้อนตีมาทุบ เจ้าห่านต้นมะเกี้ยงอยู่ข้างหน้าบ้าน ฉันเฮาอันพรมน้ำมันสิเหนียวเลยทุกคน ทุบแบบกรอบๆนี่แหละ ทุบมุนๆแล้วเราก็เอาขี้งัวมาใส่แล้วก็ ขี้เถ้า ขี้เถ้าที่เป็นถ่านนะเนาะ ค้างไว้ก่อน ทุกคนมื้อนี้น่าจะบ่แล้วหรอกมันค่ำละมื้ออื่นมาต่อนะทุกคนเนาะ เอาสิ ทำ ผสมดินให้ได้บ่ซั้น ต้นไม้ประดับเฮาสิตาย เพราะว่าสิได้ไปเอาขี้เถ้า ขี้ถ่านไฟนะ ทุกคน มื้ออื่นเจอกันใหม่อีก